ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ เรามาพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับพี่ 094-757-0556 ครับพี่ พี่ๆแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะ พี่ครับวันนี้ก็มีหลากหลายเหมือนเดิมพี่เนาะ พระสวยๆทั้งนั้นครับพี่ แล้วดูกันองค์แรกครับพี่วัดระฆัง วัดระฆังมี4องค์นะพี่4องค์4พิมพ์นะ4ช่าง ครับพี่องค์แรกก่อนครับพี่ นี่ เห็นไหมพี่ ดูพิมพ์ก่อนนะครับพี่ โอ้โห กระโดดออกจากมือพี่แก่ง นะครับ พี่ดูข้าง นี่ครับ ดูครับ สวยนะครับพี่องค์เนี้ย พิมพ์ใหญ่พระประธานเลยครับ สมประตูใหญ่ๆแม่ นี่ครับเส้นพาวาย ไปดูข้างครับ นี่ยิ่งดูหลังนะพี่นะ โอ้โห เนี่ยพี่วัดระฆัง ชัดเจนพี่หลังโคตรสวยเลย นี่ครับ ผมขอ 1,000 บาท องค์ที่1องค์ที่2พี่ดูครับ อกวีนะองค์เนี้ยองค์นี้ก็สวยมากเลยครับพี่ นะครับมีพระธาตุมา เป็นก้อนเลยครับ นี่ครับ นี่ดูครับ องค์นี้ก็สวยครับพี่สวย เหมือนกัน นี่ครับ โอ้โหสวย ชัดเจนนะครับพี่ นี่ ข้าง หลัง 1,000 บาท สวยมากครับพี่ โหสวยจริงๆครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับองค์ที่3นี่ผิวหิ้งเลยนะผมไม่ได้กวัดไม่ได้แต่งไม่ได้ปัดอะไรทั้งนั้นครับนี่ครับ มีเส้นรองอาสนะ เห็นไหม พี่ดูเนื้อหาครับ ผิวเดิมๆนะครับเนี่ย มีเส้นวาสนา มีวาสนาด้วย นี่ครับ พี่ดูครับ ข้าง ดูหลังเลยพี่ โอ้โหโคตรสวยเลย 1,000 บาทครับองค์ที่3และองค์ที่4นี่ครับ องค์นี้ก็สวย องค์นี้สวยพี่มีหน้ามีตาด้วยนะ นี่ครับสังเกตดูดีพี่ นี่ มีเส้นรองอาสนะ นี่พิมพ์ใหญ่ ไปดูครับ ไม่ได้ปัดไม่ได้แต่งอะไรเลยทั้งนั้นผิวหิ้งเดิมๆ นี่สวย ดูหลังนะครับ โอ้โหพี่ 1,000 บาท เบอร์เดิมเลยครับพี่ 094-757-0556 ครับพี่ อยากขายทุกอย่างนะพี่นะโอ้โหช่วงนี้เงียบๆเลยพี่มีเพราะเงินครับ นี่ตลับเงินนะพี่ เดี๋ยวผมใช้อยู่นะผมขึ้นคอเนี่ย นะครับ ใครชอบตลับเงินก็ขายนะ เงินนิ่งนะพี่ นี่ครับ ตลับเงินอย่างเดียวก็ขาย เอา 1,200 แต่เขาขายกันประมาณ 1,500 1,700 นะพี่นะ กับเงินเนี่ยมอ 1,200 ไงโทรมาคุยครับ ครับพี่ดูครับ ของอยู่ครับเนี่ย นิยมเอนะพี่นะ นี่ครับน่ารักน่ารักเลย ไปดูดิ เนี่ยเขียวอมเหลือง จมูกชมพู่เห็นไหม นี่ ขับเบ้าปึ๊กๆเลย นะครับ ตาพระอินทร์ นี่ครับพี่ ไปดูผิวพรรณนะครับ โอ้โห นี่พี่ นี่สวยจริงครับ พระอย่างเดียวนะพระอย่างเดียวเอา 1,000 อ่ะ องค์เนี้ย พระอย่างเดียว ตลับก็ 1,200 รวมกันเป็น 2,200 นะครับผมก็ใช้อยู่ ขึ้นคอผมอยู่ครับเนี่ยองค์เนี้ยสวย อยากขายก็ มันไหลเฉยครับ น่าใช้ นี่ครับพี่ นี่ เบี้ยแก้ หลวงปู่รอดวัดในลงครับพี่ ปกติหลายแพงนะ เอา 1,200 พอ เอา 1,200 พอพี่ สายหลวงพ่อหอม คดจะสิ่งหลวงพ่อหอมพี่ดูครับศิลปะแบบนี้ สวยขนาดนี้เก่าขนาดนี้ยุคต้น พี่ดู นี่ครับ งาแท้แน่นอนครับ สวยมาก ขอ 2,700 บาท 2,700 บาท นี่ครับ คชสิงห์ทรงเครื่อง หลวงพ่อหอม โอ้โหหลวงพ่อหอมนี่ศิลปะงดงามจริงๆครับ สวย นี่ครับ สวยครับพี่ นี่ 2,700 เท่ากันพี่ 2,700 บาทเท่ากันครับสวย เลยกันแสนนะพี่นาทีเนี้ยหอมอ่ะ นี่พอเดิมครับ นี่ ได้มาใหม่ พิมพ์เอ ไปดูลูกตาครับ ในตานี่ ของคมครับ ไม่เบอร์ นี่ นี่ครับ นี่ สุดยอดแล้วพี่ดูครับ หลังคอคมๆเลย นี่ครับ พิมพ์เอครับพี่ สวยมากเนื้อปากกาพิมพ์เอครับ นี่ ขอ 1,000 บาท 1,000 บาทครับพี่ ตะกรุดพิษสมอนี่ไม่ใช่ตะกรุดคู่ชีวิต นี่ครับพ่อผิดวัดคำมัง นี่ขอ 2,000 บาทครับ พ่อผิด ขอ 2,000 บาท นี่ พวกเอี่ยมพันหนัง ลูกอม ลูกสะกดจับขอบเงิน นี่ครับทองเก่าๆเลยครับ จับขอบเงินพี่ขอ1,000 เดียว นี่หลวงปู่สุขครับ ลูกสะกด ขอ 1,000 บาท สวยจริงนะ สวยมากๆ พี่ สายพ่อเดิมอีกแล้ว นี่ครับ เรื่องเงินนะจ๊ะ ลงยาสวยๆตามสภาพจานเต็มเลย นี่ครับ 2,500 ครับพี่ พ่อเดิม ทันท่านแน่นอนครับ แล้วก็ นี่ครับพี่ พ่อเดิม นี่ 2,500 ครับ ทันท่านแน่นอน พี่เขี้ยวเสือพระปานครับ ตัวใหญ่ๆช้ำๆ ตัวใหญ่พี่ น่าใช้ ตัวนี้ 3,000 พี่เลี่ยมเงินแล้ว 3,000 บาท โอ้พระสวยทั้งนั้นเลยพี่ แล้วก็นี่ครับ หลวงปู่ทวดครับ รุ่นเบตงงาแกะ สวย ตัวใหญ่นะครับพี่ ดูดิ ตัวใหญ่มาก นี่ขอ 3,000 พี่ 3,000 บาท หายากนะพี่งาแกะหลวงปู่ทวดอ่ะ แล้วดอกจำปีครับ แม่ดอกจำปีพระเดิมครับ เก่าปึ๊กเลย ดอกจำปีพระเดิม นี่ครับ เครื่องรางอย่างหนึ่งเลยครับ ดอกจำปี ขอ 2,000 บาทจับเงินนะพี่นะ ขอเป็นเงินครับพี่ ตัวนี้ 3,500 เสือเหลียว พอปาน ปงฟ้าโอ้โหสวยว่ะ โคตรสวยเลย นี่ครับ 3,500 โอ้โหโคตรสวยเลยพี่ 3,500 นี่ครับพี่นี่รักต้นรักครับพี่ โอ้ ฐานสูงซะด้วย เก่าด้วย นี่ขอ700พอ นี่ครับเก่า700ครับ ดูกันต่อนะพี่โอ้พายเยอะ มี2องค์พี่ องค์ละ700ไป900ไม่ขาย ขาย700ครับ สนิมแดงไขงัวครับองค์ที่1นี่ เก่าปึก หลังปืนครับ700มีอยู่2องค์ครับองค์ที่2นี่700พอ700พอ อยากจะขายเท่านี้ แหวนเงินปูดูครับ มีโค้ดตอก ข้างในมีโค้ดด้วย ขอ1,000แล้วก็ สิงห์หลวงพ่อกลวยขอ700 700พอ พี่ มีมีดหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับด้ามเป็นกระดูกกำช้าง นี่สวย มีดปากกานะ นี่พี่ช้างนี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะพี่นะแม้กระทั่งขี้ช้างอ่ะ หนังช้างหางช้างกระดูกช้าง งาช้างขนช้าง นี่ครับ ดูครับใบมีด โอ้สวยสวยจริง นี่ครับ ผมขอ900เองพี่ ราคานี้หาไม่ได้แล้ว900เอง สวยจริงๆ นี่ครับเนื้อเป็นหนังช้างเลยครับ 700ผู้เยี่ยม700โอ้สวยจริงครับ สวยชัดแท้ รุ่นแรกจ้า อาปาก้า ขอ900ครับพี่ มีพระกิ่งเลี่ยมทองมาไม่แพงครับ เอาไม่แพงสวยๆวัดสุทัศน์700พอ900ไม่ขายขาย700หน้าอินเดียวัดสุทัศน์ เลี่ยมทองมา700ครับ EP นี้เท่านี้ก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะสวัสดีครับ